สวัสดีครับสวัสดีพ่อพี่น้องเบอร์สุขุสุขคนนะครับเนาะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ที่ติดตามผมเปิดคนบ้านเฮาครับ เอาละครับวันนี้ ก็จะทงให้ทงหน้าก็ครับพี่น้อง สิมาหาตึกแหตึกป่าครับกินเที่ยงเนี่ยครับวันนี้ เอาละครับน้องสากะอยู่กลางทงครับพี่น้อง นี่ก็สาหน่อยหนึ่งอยู่แต่ว่าบ่ได้ตึกครับ ทำกลางบรรยากาศสีมลมแรงหน่อยครับวันนี้ แล้วครับที่พายางไป พูดละครับน้องสาอยู่รวมพูด ตึกปลากินเที่ยงเนาะพี่น้องเนาะ ครับน้องสาอยู่ทั้งรวมพี่น้อง โอ้ยห้างมดแดงเสือมาห้างใหญ่เลยพี่น้อง มันแห้งเบิดว่าห้างมดแดง ไข่บ่ตรงป่ะเนาะ ยุกกกแก่แล้วครับพี่น้องห้างมดแดง ต้มใส่ปลาคอใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าส่วงกับไข่ตรงแน่แหละครับพี่น้อง ใกล้สิเที่ยงแล้วหาตึกแห ตึกปลาครับ กินข้าวเที่ยงเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะครับน้องสาพี่น้อง โอ้น้ำก็เป็นแต่เย็นพี่น้อง บ้านนะบ่ เพิ่นว่านะพี่น้องเพิ่นว่าบักกิโลก็มีอยู่ท่านไผ่สมทีบ่ เอาละครับมันจังมารุ่นมัก ชมกันเนาะครับพี่น้องเนาะ ตึกแหกันครับมันนี่หาปลาครับ มาครับมา ได้แล้วครับพี่น้อง ตัวพ่องามครับพ่อดีต้มครับพี่น้องเอาใส่ของต้นครับ โอ้เกือบรุดมือลงน้ำพี่น้อง อู้ นี่ครับพี่น้อง มันมันครับนี่ ประมาณสองโลครับพี่น้องปลาตัวนี้ ขึ้นแล้วครับพี่น้องหนาวแล้ว ปลาเมื่อต้มเที่ยงครับนี่ ก็มันอยู่ครับ ปลาพวกงามพี่น้อง ครับพี่น้องที่พามาเบิ่งเบิ่งมองซี่ครับเบิ่งมองปลาพี่น้อง กกมองซี่ กกมองปลาครับพี่น้องนี่ ดกอยู่ได้ยางผ่านมาพอดี แต่ว่า ยางหลายครับพี่น้องยางบกม่วงปลาหลายต้องแช่น้ำ เกลือซะก่อนปาดล้างน้ำเกลือครับย่ามสิกินครับพี่น้อง มึงที่ห้างห้างแตนห้างบักง่ายหนึ่งเดียว ห้างแตน <laughs> อู้ห้างแตนลามพี่น้อง ห้างเป่ามันบ่มีแม่ครับแม่น ห่างบ่ล่ะห้างแตนห่างเลยแตนลามเป็นแตนลาม บักม่วงซี่ครับบักม่วงปลานี่ละบ้านเฮาบักม่วงซี่ เอื้อนอะไรหลายอย่างหลายแบบครับ เอื้อนบักม่วงซี่ก็ได้บักม่วงปลาก็ได้ครับพี่น้อง กระรกอยู่ต้นนี่นี่เลยครับหน่วยมัน เห็นบ่พี่น้องหน่วยมัน หน่วยนี่แหละเดี๋ยว ไม่ซาวก็หักละ เป็นพวงนั่นแหละครับหน่วย สมีแหละครับพอดีกินครับ เบิ่งพี่น้องบูปลาควายใหญ่ครับ ต้มแล้ว ต้มใส่หยังปลานี่ ต้มใส่หม้อเจ้
ต้มซิมหมอ
<laughs> เอ้าต้มใส่หม้อครับพี่น้องเพิ่นว่า บ่ใส่มดแดงบ่ใส่หยังตัว <laughs> หม้อฟดแล้วพี่น้อง ปลาใส่ครับ หม้อเริ่มฟดแล้ว อู้ บักม่วงน้อยบ่ เป็นหน่วยอยู่บ่ บักม่วงน้อย หม้อกำลังฟดพี่น้อง ปิ้งปลาก็มี ปลาคอครับ เอาปรุงรสแล้วพี่น้อง ผงปรุงรสก็ใส่แล้วเสียมก่อน ว้า ต้มปลาห่อน
เป็นไง
แซ่บแซ่บ ผักลองสมลองขมพี่น้องนี่ ใส่เลยครับ บักพริกหน่วยบักไงลูกลูกโดดก็มีเด้อ ผักลองสมลองขมใส่เข้าไป ก็รสชาติของมันขมๆออกจังหน่อยก็ปรุงแล้วพี่น้อง แซ่บแล้วหัวหอมลงหน่อย ใส่เบิดนี่ล่ะ บักพริกมันใหม่เลยจ้ะ กี้พริกตำแก้วด้วยพี่น้อง มันกับซีมก่อนพี่น้อง
เอาเอาจิ้มไปแล้วเอาปนมัน เอาพ่อ
อู้แซ่บๆครับพี่น้องมาเด้อมาเด้อครับเด้อกินข้าวอยู่ทงอยู่ท้าก่อน มื้อนี้น้ำกัน
ได้แต่ผล
อู้ต้มปลา มาพี่น้องมา กินข้าว
โอ้ใส่คำใหญ่ๆแน่นอนเนาะ
ครับขอขอบคุณพี่น้องนะครับเนาะที่เขามาเบิ่งเขามาชมครับ ที่เขามาเบิ่งเขามาชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ เพื่อนคนบ้านเฮาครับ เรื่องแชร์เรื่องใจเนาะพี่น้องเนาะที่คอมเมนต์เข้ามา ก็สำหรับคลิปหน้ายังพอกันไหมนะครับพี่น้องสวัสดีครับ